นายกรัฐมนตรีระบุไทยจัดหาวัคซีนเพิ่มอีก 35 ล้านโดส นอกเหนือจากที่ดำเนินการไว้แล้ว 65 ล้านโดส ส่วนวัคซีนในสต็อก สั่งการให้ทุกจังหวัดเร่งฉีดตามแผน เปิดให้ลงทะเบียนหมอพร้อม 1 พฤษภาคมนี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 จะมีการผลักดันคนไทยกลับจากมาเลเซีย รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรเผย ยังไม่มีการประสานเรื่องนี้มา ให้กองทัพภาคที่ 4 เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ พรรคยุทธศาสตร์ชาติลงพื้นที่ชุมชนมุสลิมเขตทุ่งครุ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้ครอบครัวซอเสวี หลังไฟไหม้บ้านหมดทั้งหลัง รู้ทันข่าวเด่น รู้ทันเหตุการณ์ รู้ทันทุกความเคลื่อนไหว ติดตามได้ในประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน เราพบกันที่นี่ค่ะ ททบ 5 TV5 SD1 ทุกคืนวันเสาร์เวลาดีแบบนี้นะคะ 22:30 น.เป็นต้นไป กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชกา นี่คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมาค่ะ เช่นเคยนะคะในช่วงนี้ผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรามีทั้งคุณเบญจมาศอักษรนิดแล้วก็เยเมียนน้ำหมากกระจาย พร้อมรออยู่แล้วที่จะพาเราไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจทั่วประเทศไทย ไปพบกับพวกเขาได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ชุมชนของชาวมุสลิมเขตทุ่งครุ เราลงพื้นที่มาพร้อมๆกับพรรคยุทธศาสตร์ชาติ มาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆช่วยเหลือชาวชุมชน อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือบ้านที่เพิ่งถูกไฟไหม้ไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ทางพรรคนะคะ ก็ได้นำสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะ มามอบให้กับเจ้าของบ้านค่ะ นายขจรศักดิ์ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติพร้อมสมาชิกพรรคลงพื้นที่ชุมชนมุสลิมเขตทุ่งครุ พบปะพูดคุยกับครอบครัวซอเสวี ที่บ้านถูกไฟไหม้ทั้งหลังเมื่อวันเสาร์ที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา พร้อมมอบข้าวสาร น้ำดื่ม เสื้อผ้า หน้ากากอนามัย และถุงยังชีพ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทุกคนในครอบครัว พร้อมเป็นสื่อกลางประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ลงมาดูแล ค่ะก็จะขอเรียนถามคุณขจรศักดิ์นะคะ ว่าวันนี้ที่ลงพื้นที่มาเนี่ยจะมาให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรกับเจ้าของบ้านคะ
ครับ ผมขจรศักดิ์ยุทธศาสตร์ชาติ และก็ทีมงานพรรคยุทธศาสตร์ชาตินะครับ วันนี้มาให้กำลังใจคุณพ่อนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมที่นี่นะครับ ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้บ้านวันนี้เรามาให้กำลังใจมามอบสิ่งของบางอย่างที่จะใช้ในการช่วยเหลือนะครับ เราก็ได้นำสิ่งของประกอบไปด้วยข้าวสาร น้ำดื่ม เสื้อผ้า พวกแมสนะครับที่จะมาช่วยพี่น้องมุสลิมที่ประสบเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ แล้วก็เงินบางส่วนนะครับที่จะช่วยเหลือในเบื้องต้น เราต้องมีความรักและก็สามัคคีนะครับ เมื่อพี่น้องพวกเราประสบปัญหานะครับ ก็อยากที่จะเชิญชวนนะครับ ให้พี่น้องคนไทยนะครับ ก็มาร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ขณะที่นายอรุณซอเสวีกล่าวว่าดีใจและขอบคุณที่ทางพรรคเห็นความสำคัญความเดือดร้อนของชาวบ้าน และลงพื้นที่มาช่วยเหลือ
รู้สึกดีใจมากครับ ที่ทางพรรคได้มาดูแล ประชาชนที่เดือดร้อนครับ
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้พรรคยุทธศาสตร์ชาติเคยลงพื้นที่นี้ เพื่อทำโครงการคลองสวยน้ำใสทางเดินปลอดภัยร่วมกับพี่น้องมุสลิมจนสำเร็จด้วยดีมาแล้ว